ครับกราบสวัสดีครับพี่พี่เพื่อนเพื่อนทุกท่านพบเจอกันอีกหนึ่ง อี พี ครับ พี่ชอบตรงไหนพี่โทรมาเหมือนเดิมนะศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด ศูนย์ ห้า ห้า หกครับพี่ พี่ผมมีอันดับดูอันแรกเลย มีหลวงพ่อเดิมพี่ นี่ครับ มีพ่อเดิมครับพี่ด้ามขนุนนะไม้ไม้ขนุนนะ บางคนก็บอกเป็นไม้พยุงพี่พี่ดูครับแต่เก่าจานเต็มเลย หลวงพ่อเดิม หลวงพ่อเดิมพี่ ดูใบมีดพี่ นี่ ใบมีด มีดหมอพ่อเดิมครับพี่ดูใบมีดซะก่อน สวย สวย ด้ามเนี้ยพี่ด้ามเนี้ยสองพันบาทนะ มีดหมอหลวงพ่อเดิมครับ นี่ ลายนี้หายากนะพี่นี่ สองพันบาทจ้ะพี่ ชอบโทรชอบ add ไลน์มาครับพี่อย่าดูกันอีกนะวันนี้มีมีหลวงพ่อเดิมมีเยอะวันนี้ครับ อันนี้ก็มีหลวงพ่อเดิมครับพี่ด้ามไม้ฝักไม้ด้ามนี้พันห้า นี่ครับพี่ อันนี้ นี่ตาลายตาพระอินทร์พี่ นี่ สวย ด้ามนี้พันห้า ลายตาพระอินทร์ครับ มีดหมอหลวงพ่อเดิมครับ กงจักรนารายณ์เนี่ยพี่เนี่ย พระอินทร์กงจักรนารายณ์ เก่าครับ หนึ่งพันห้าร้อยบาทจ้ะพี่ พี่ชอบพี่โทรพี่ add ไลน์มาเลยครับพี่ มีดหมอพ่อเดิมครับ ส่วนด้ามนี้โอ้โหพี่ ลงทองด้วย นี่ นี่ครับพี่ นี่ ลายขุดว่าน อันนี้ลายขุดว่านพี่ มีดหมอพ่อเดิมครับ นี่ลายขุดว่าน เก่านะเก่า พันห้าจ้ะพี่ หนึ่งพันห้าร้อยบาทครับ พี่ชอบด้ามไหนพี่โทรมาเลย นี่พี่ เหมาพระบ้านมาได้ครับได้ สมเด็จวัดระฆังพี่ติดงานประกวดมาด้วยหนึ่งอัน เหมาเข้ามาได้พี่นี่พิมพ์ใหญ่ ภาพสวยนะนี่ครับ ติดรางวัลมานะพี่ นี่ครับนี่ใบประกาศ วันที่หนึ่ง อ่ะพันสามพอพี่พันห้าไม่ขายอ่ะ ขายพันสาม เหมาบ้านเข้ามาได้ เหมาบ้านเข้ามาได้พี่พันสามพอ อยากขาย พี่ชอบพี่โทรมาได้ครับพี่แล้วมีนี่หนังเสือ หนังเสือเสือหัวขาด หลวงพ่อชั้นไหน นี่ หนังเสือ ลายเสือเพ่น อันนี้เจ็ดร้อยบาทพี่เจ็ดร้อยเจ็ดร้อย เจ็ดร้อยบาท พี่ชอบพี่โทรมาได้เลยนะ เคี่ยวหมูตันพี่ เคี่ยวหมูตัน เจ็ดร้อย นี่ปิดตาหลังปิดตาพ่อแก้ว หลังแบบนี้พี่นะพร้อมสร้อยประคำพี่เก่าๆเลยยาวด้วย นี่ของได้เลยนะหายากเลยพี่ เดี๋ยวเจ็ดร้อยพี่เจ็ดร้อย เจ็ดร้อยนะพี่นะ สวยพี่สวย สวยครับ เจ็ดร้อยจ้ะพี่ ปลายทางบอกห้าสิบบาทนะจ๊ะพี่จ๋า เหรียญธงชาติพี่เหรียญอาร์มธงชาติพ่อเดิมครับ มีจานด้วยพี่เนื้ออาปาก้า เจ็ดร้อย มีพระนาคปก ขนาดให้คอพี่ น้ำสำริดเงิน เก่ามาก แล้วเจ็ดร้อยเจ็ดร้อย เจ็ดร้อยจ้ะ วัวธนูพระน้อยพี่รักแห้งๆเลยพี่แตกๆเนี่ย ไม่ใช่ เนี่ยเจ็ดร้อยจ้ะพี่ เจ็ดร้อย มีพ่อเดิม ออกวัดบ้านกล้วยมีสององค์ครับได้มาใหม่องค์ที่หนึ่งเนี่ยพี่ องค์ที่หนึ่ง หนึ่งพันบาท หนึ่งพันบาทครับพี่ องค์ที่สอง มีจานก้นด้วยครับ องค์ที่สองหนึ่งพันบาท แล้วพี่มีด้ามงา มีมีพ่อเดิมไหม ด้ามงานนะพี่ ด้ามงา เอาพันห้า ดูลายซะก่อนสวยด้วย เขาขายกันเป็นหมื่นนะ ผมขายพันห้า พี่ชอบโทรได้เลยครับ หลวงพ่อโสธรจะพี่จ๋า หลวงพ่อโสธร ปีศูนย์ห้า เลี่ยมโบราณแบบเนี้ยอันนี้เจ็ดร้อยพ่อโสธร เจ็ดร้อย โหนี่พ่อกลวยพี่แบกม่านพิมพ์ใหญ่ เนื้อหนึกนุ่มเลยพี่นี่ แล้วพิมพ์นี้ขาโคตรยากเลยพี่พิมพ์ใหญ่พิมพ์เนี้ย เนื้อหาหนึกนุ่มเลยพี่สุดยอดแล้วเนี้ยสวยดูง่าย นี่มีรอยนิ้วมือกดด้วย ยอด นี่พี่ วันนี้ผมขอหนึ่งพันบาทแล้วกัน หายากครับสวยด้วยครับนี่หนึ่งพันบาทพี่ พี่ชอบพี่โทรมาได้เลยนะ นี่ครับนี่ควายธนูควายธนู หุ่นพยนต์ นี่ ตุ๊บตุ๊บตุ๊บนี่พี่นี่ ตัวนี้เจ็ดร้อย เจ็ดร้อย มีองค์ปฐมพี่ องค์ปฐมอันนี้คำหมาก อันนี้คำหมาก หกร้อย คำข้าวองค์ที่หนึ่ง องค์ปฐมนะครับคำข้าว หกร้อย คำข้าวองค์ที่สอง หกร้อย พี่ชอบพี่โทรมาได้เลยนะไอ้มีตะกรุดหลวงพ่อเดิมพี่ ตะกรุดโทนแบบเนี้ย เอาหกร้อยพี่หกร้อย เนี่ยอันนี้เอาหกร้อย ปิดตาหลวงพ่อเชย วัดบางกระสอบ รักแห้งๆแตกๆเอาเก้าร้อยพี่เก้าร้อย พี่ชอบตรงไหนพี่ทักมาได้นะครับ อี พี นี้ต้องกราบสวัสดีนะครับ